ผมสวัสดีครับ ผมชื่อเจมีไนน์นะครับ ผมเป็นพ่อของลูกหนูนะครับผม อายุ ยี่สิบ แล้วเป็นเป็นพ่อ
ค่ะน้องลูกหนูอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าอายุประมาณเท่าไหร่ดีลูกสามขวบไหม สามขวบ
โอเคประมาณสามขวบเดี๋ยวให้เจมีไนน์ค่ะเป็นตัวแทนของน้องลูกคุณหนูทักทายแม่แม่ทุกท่านที่อยู่ที่นี่หน่อย
ครับ โอเค อยู่ข้างหลังนะโอเคทักทายนะ
โอเค
อ่า
สวัสดีครับ ผมชื่อลูกคุณหนูครับ ผมมีพ่อสองคนครับ ผมมีพ่อชื่อว่าเจมีไนน์แล้วก็ชื่อโพสครับ วันนี้เป็นงานแรกของผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
น่ารักมาก
หรือ
นี่เสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจดีให้ลูกคุณหนูด้วยน่ารักมากน่ารักมาก
จ้า ไทยค่ะ
ได้
ตรงนี้ไม่ต้องพนมมือกันนะหลายท่านอาจจะไม่ได้อวยพร
แต่นี่ให้พร
ให้พร
นะคะให้พรและใดๆน้องอายุน้อยกว่าเราด้วยนะคะไม่เป็นไรฉันยกมือไว้ก่อนละค่ะ
ครับผม
ฮะ
ปีใหม่ไทยนี้นะครับก็ขอให้ทุกคน ผิวใสนะครับผิว bright ผิวเปล่งประกายนะครับเพราะว่า อันนี้อาจจะไม่ต้องอวยพรคุณต้องทำให้ตัวเองทาวิตามินแบบนีเวียวิตามิน body serum
ถูกต้อง
เออแค่นั้นแหละแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันครับแล้วก็ เดินทางไปไหนปลอดภัยครับก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมพูดสุขภาพแข็งแรงไปอย่างนั้นมีความสุขมากๆครับทุกคนครับใช่
อ่า
ก็แต่อะไรนะ
ค่ะถูกต้องนะคะอ่ะวันนี้ทุกคนน่าจะได้ moment น่ารักน่ารักมีมน่ารักน่ารักไปจ้าคุณเลโอได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะแฮชแท็กของเรานะฝากแฮชแท็กด้วยนะคะนีเวียปลดล็อกความ
ครับ
bright with เจมีไนน์กันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมีมต่างๆเอาไอ้น้องลูกคุณหนูมารวมในมีมนี้มารวมในแฮชแท็กนี้ก็ได้นะน้องน่ารักคุณเลโอ
จริงครับผม
จ้า
เออนะครับเป็นไงบ้างตอนนี้ช่วยกันแฟนๆข้างหลังนะฮะยังไงช่วยกันดันแท็กนี้ด้วยเนาะนะฮะช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับผมนะ
ค่ะ ขออนุญาตเออด้านหลังสอบถามค่ะมีใครที่เพิ่งเคยมาเจอน้องเจมีไนน์เป็นครั้งแรกไหมคะ
มีไหมโอ้โอ้
มีใครเคยเจอครั้งแรกโอ๊ย
คุณมีด้วยเหรอ
มีเยอะ
เจอ เจอครั้งแรกเป็นไงบ้างจ๊ะเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงคะ
โกหกค่ะโกหกค่ะจำเธอได้ค่ะ
อ้าว อ้าวเดี๋ยว
โกหกค่ะ
เขาสวมรอยฮะสวมรอยเป็น
สวมรอย
new face เหรอฮะ
ด้าน ด้านหลังมีไหมด้านหลังตรงนี้มีไหมคะมีไหม
มีไหมครั้งแรกจริง
พี่เจมส์ตรวจเลยพี่เจมส์ตรวจเลยมีไหมตรง
ๆไหน
อื
นี้
เคยเคยเห็นคนไหน
ม โอเคข้างหน้าเนี่ยเห็นแน่
เอ๊ะโอ้โห
เออมาเจอพี่เจมส์ครั้งแรกเป็นยังไง
ๆเออ
หล่อไหม
รอ
ผิวเป็นยังไงผิว
แล้วถ้าอยากผิว bright เหมือนพี่เจมส์เราต้องใช้
เก่งมากครับ
เพราะนี่คือนะแบรนด์สกินแคร์อันดับหนึ่งของโลกครับคุณเออยังไง
อันดับหนึ่งโลกโอ้ อันดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็ใช่ก็คือแบบเออดีใจมากครับแล้วเป็นเกียรติมากครับก็คือใช้มาอยู่แล้วผมก็ใช้แม่ผมก็ใช้แม่ผมชอบใช้สีสีส้มครับ
อ่า
ใช่ก็ใช้ด้วยกันนี่แหละครับก็
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณอ๋อคุณแม่ใช้จริงใช่ไหมคุณแม่ต้องยืนยันนะ
ใช้ด้วยกัน ใช่ครับ
ผู้ใช้จริงนะคุณ
ฮะอ่ะ
เออ
แม่นะ
นะเออ
ค่ะ
โอ้เออนั่งอยู่นู่นนี่โอ้ยแม่ก็ใส่เสื้อตรงธีมแล้วเนี่ยว่าไป
เออ
<laughs> วันนี้วันนี้มาเป็นอาม่าแล้วนะมีหนูมีลูกแล้ว
หลานนะคะหล นอาม่าเป็นอาม่าแล้วเพราะว่าหลานเป็นน้องลูกหนู
น้องลูกคุณหนู
อ่า
นะคะ
มีลูกนะ
ช่วงนี้เรารับขวัญหลานด้วยอะไรดีทองกำลังขึ้นด้วยค่ะมาม่าค่ะค่ะรับขวัญหลานด้วยอะไรดีนะคะด้วยนีเวียดีกว่าเนาะเออ
หนูมีลูกแล้ว อ่า
เออนะเอาคุณแม่ชอบใช้อยู่แล้ว
นะคะ
ใช้อยู่แล้วใช้อยู่แล้วก็
ด้วยเออ
ค่ะ
ดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆเลยแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้แล้วก็ได้มาเจอทุกคนแบบเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะ
ค่ะ
support ทั้งผมด้วยทั้งนีเวียด้วยแล้วก็ดีใจมากๆที่ให้โอกาสกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าครับ
ค่ะ
นี่นี
เชื่อว่าทุกท่านค่ะน่าจะเคยใช้นะคะต้องเคยใช้อยู่แล้วนะคะสำหรับนีเวียของเรานะ
่ ซีรีส์เพลงจะปล่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเล่าเล่า
ค่ะเออ
โอ้
ให้ฟังหน่อย
เอ่อเมื่อวานครับสองวันก่อนครับก็ก็จะเป็นการถ่ายซีรีส์ครับผม
เออ
เพิ่งเพิ่งถ่ายซีรีส์ชื่อว่า The Dark Dice ไปครับ
จบยังอ่ะตอนนี้กอง
ยังยังไม่เพิ่งเพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่มเองเหรอว่าอยากดูแล้วอยากดูแล้วเออ
เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มครับผมเพิ่งเริ่มเลยก็ตอนนี้น่าจะอยู่คิวคิวที่แปดแล้วครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก
มันถ่าย outdoor เยอะไหม
็ เยอะครับเยอะโอ้ยถ่าย outdoor เยอะ
ใช่ไหม แล้วเวลาเราถ่าย outdoor เราเจอเราเจอทั้งไฟจากกองถ่ายเราเจอทั้งแสงจากพระอาทิตย์ทำยังไงล่ะ
ตาย โอ้ ถ่ายก็ โอ้มันร้อน ต้องทาดีเวียวิตามินบอดี้เซรั่ม
นี่แหละนี่แหละ Super C Plus เราไม่ได้ทาให้ผิวธรรมดาไปทาให้กล้องให้เกลิ้งให้ขาวไปอะไรด้วยไฟจะได้ไม่ดำกล้องจะได้ไม่ดำ
เออ ใช่ ทาให้หมด
ครับผม
แบบนั้นเลย
ครับผม
อ่ะดักได้ดักได้ตอนนี้ถ่ายอยู่
ใช่ใช่ใช่ The Dark Dice ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ใช่แล้วก็เอ่อเดี๋ยวตอนนี้กำลังมีทำเรื่องเพลงอยู่ครับเดี๋ยวน่าจะรอยไม่นานเดี๋ยวน่าจะปล่อยแล้วครับผม
ค่ะ จ้า ค่ะ
แล้วก็เดือนหน้าครับเดือนหน้าจะมีเอ่อ แอล โอ แอล ครับผมจะเป็นคอนเสิร์ตของเอ่อ
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี หลายๆคนเลยครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับ
โซเอาแล้วเปล่า
โซเอาแล้วโซเอา
โซเอาแล้วมีมีใครมีบัตรไหมฮะ
ใช่
มีใครมีบัตร
โอ้มีไปดูเยอะอยู่
มีใครมีบัตรแล้วมีใครจะปล่อยบัตรวันนี้เลยได้ไหมฮะก็
อ๋อ ยังไม่มียังไม่มี
อ๋อมีฮะมีคน
แล้วไม่น่าเชื่อท่านที่ยกมือนะคะเมื่อกี้ก็ยกมือว่าไม่เคยเจอเจมีไนน์มาก่อนด้วยนะคะ
แต่มีบัตรแล้ว
แต่มีบัตรแล้วเน้นเข้าร่วมหมดเลยนะคะเน้นเข้าร่วมหมดเลยนะคะ
อันนี้มาแล้ว ครับผม
แต่
ใช่
จ้ะ
แอล โอ แอล วันนี้รอบนี้ถ้าคนที่ไปเนี่ยคุ้มจริงๆกี่กี่คนนะยี่
คุ้มมาก เอ่อสิบเอ็ดคู่ครับ
สิบเอ็ดคู่ยี่สิบสองคน
จ้ะ
ยี่สิบสองคน
โอ้โห
ค่ะระยะเวลาคอนเสิร์ตนะคะคือเจ็ดวันเจ็ดคืนนะคะพอๆกับสมโภชกรุงเลยทีเดียว
โอ้ เยอะเกินเยอะเกิน
ยาวเกินไปยาวเกิน
แต่ใน Impact ก็แอร์ก็หนาวอยู่นะแม่
จ้ะ อ่าต้องอะไรต้อง
เออ
แอร์ก็ต้องทา
ทาอะไร
A A A อะไรล่ะ C and E แม่
เสียดิ
เพื่อ
จ๋า
บำรุงหน่อยบำรุง
ความชุ่มชื้
ทา C and
หน่อย
นจ้า
ใช่ไหมเออ
ใช่แล้วยังมีหนูคออะไรหนูคออะไรออกบูธอยู่ตอนนี้ด้วยหมาม้ามานะเออเออเออ
อ๋อ ใช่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  เอ่อก็จะมีออกบูธอยู่ครับตรงสยามพารากอนครับเป็นแบรนด์ของผมเองชื่อว่า Pick Me Up ครับผมเป็น
ค่ะ จ้า
เออ
ขายพวกคอหมูย่างพวกนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้
ค่ะ
คุณแล้วหมูเขาอะตะแกลองชิมแล้วนุ่มมากไม่ทราบว่าใช้นีเวียสูตรไหน
เออ
นี่ไม่น่าเชื่อ
หมูนุ่มมากเลยฮะ
ดิฉันเคยไปดูกระบวนการผลิตตอนแรกดิฉันเห็นหมูทั้งตัวเลยข้อศอกหมูคือแบบว่าเนียนเรียบมาก
อ่ะ อ่ะศอกหมูเป็นไง
นอเอ
C
แอน เอเอสเอ
A H A
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อไม่นะ
หมูนี่ก็ผมก็โดนแดดนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงหมูยังนุ่มแล้วหมูเนี่ยผิวไม่คล้ำด้วยเพราะว่าทานนิดวิตซูเปอร์วิตามินซีกันซูเปอร์ซีพัท
ทำไม ซูเปอร์ซีพลัส
กูรวนหมดแล้ว
เออเออ
นะครับผมอ่ะก็ไปไปอุดหนุนได้ตอนนี้มี
จ้า
เออ
มี อยู่ไหมหรือโซเอาแล้วโซเอา
มีอยู่ค่ะมีอยู่
ยังมีอยู่มีอยู่นะครับมี
ครับผม
นะคะเพราะว่าตอนนี้เตรียมตุนเลยนะคะ
อยู่มีอยู่
เพราะว่าได้โฆษณาไปแล้วนะมามานะ เตรียมเลยนะคะ
นะฮะ
เตรียมเลยโอเค
คือเป็นคนที่แบบว่าขยันแบบว่านะทำงานมากๆเลยนะครับผม
ไม่น่าเชื่อหมูตอนนี้ทานีวีแล้วเรียบร้อย
เออได้ไหมครับ
ครับผม
หมูนุ่มเหรอ
หมูนุ่มหมูนุ่ม
อ๋อ
หมูนุ่ม
ครับผม
หมูนุ่มค่ะ
นะครับผมอ่ะโอเคนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ไหนๆวันนี้เราได้มาอยู่ด้วยกันนะครับได้มาเจอกันร่วมทำความพิเศษนะต่างๆมากมายร่วมกันวันนี้เรามาถ่ายภาพกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ ค่ะได้
ได้เลยถ่าย
นะ
เลย
ภาพกันเลย
ร่วมกับแฟนๆนะที่มาอยู่ที่สยามสแควร์ในวันนี้นะครับกับพรีเซนเตอร์
ครับผม ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับนีเวียวิตามินบอดี้เซรั่มนะครับผมวันนี้ดีใจมากที่มาเจอทุกคนนะครับไว้คราวหน้าๆเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับผมครับ
และนี่นะครับคือความพิเศษนะฮะของเกียรติกันทั้งหมดในวันนี้กับนีเวียปลดล็อกความไบรท์ with Gemini
ขอบคุณมากที่ให้การสนับสนุนนะคะวันนี้นะคะก็จิเลโอนะคะเจมีไนน์นะคะและนีเวียค่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ